สวัสดีครับสำหรับกลุ่มสาระคณิตศาสตร์นะครับ ในกิจกรรมที่สองนะครับเรื่องเซตชั้นม สี่ นะครับ สิ่งที่จะประเมินนะครับ ตามหัวข้อนะครับ หัวข้อแรกจะเป็นความสามารถ อธิบายความหมายของเซตนะครับ วิธีการประเมินนะครับ จะใช้การสังเกตนะครับ แล้วก็เครื่องมือประเมินนะครับ จะเป็นแบบสังเกตครับ ส่วนอันที่สองนะครับ ความสามารถหาจำนวนสมาชิกของเซตที่กำหนดให้นะครับ วิธีการประเมินนะครับ จะเป็นการ ตรวจใบงานนะครับ ส่วนเครื่องมือนะครับ แบบประเมินนะครับ เกณฑ์การให้คะแนนนะครับ อันที่สามนะครับ ความสามารถ บอกได้ว่าเซตใดเป็นเซตว่าง เซตจำกัด เซตอนันต์ และเซตที่เท่ากันนะครับ วิธีการประเมินเราก็จะใช้การตรวจใบงานนะครับ ส่วนเครื่องมือนะครับ เครื่องมือจะเป็นการเกณฑ์การให้คะแนนนะครับ ส่วนหัวข้อที่สี่นะครับ ความสามารถในการเขียนนะครับ เซตแบบแจกแจงสมาชิก และแบบบอกเงื่อนไขของเซตนะครับ วิธีการประเมินจะใช้การตรวจใบงานนะครับ เครื่องมือประเมินนะครับ เกณฑ์การให้คะแนนนะครับ แล้วก็อันที่ห้านะครับ ความสามารถใช้ความรู้เกี่ยวกับเซตในการสื่อสารสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์นะครับ วิธีการประเมินจะเป็นการนำเสนอหน้าชั้นเรียนนะครับ แล้วก็เครื่องมือการประเมินจะเป็นแบบประเมินนะครับ ขอบคุณครับ